สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้ปู่ขุนสิได้สรุป หลังหวยออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกก่อนลูกเออสรุปหวยให้เพิ่นเบิ่งก่อนเออนอนอยู่หั่นนอนอยู่หั่นล่ะเออนอนอยู่หั่นล่ะหม้องเก่าหั่นล่ะเอออย่าบอกไปน้อยเดียวสิได้สรุปหวย วันที่สิบหกธันวาคมหลังหวยออกเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ได้ฮู้ได้เห็นว่า ของปู่ขุน อันใดเขาแน่ สิบหกพารวย Channel กับ ตาขุนพารวยที่จัดมาให้มีอยู่ มีอยู่แปดมีอยู่เก้าเขาจักอันเนาะ ก็ได้เบิ่งได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อคือว่า ขาแม่น เลข ขาพี่น้องวิ่ง ขาหลุดกะบ่หลุดดอกเนาะ คือว่าขันอันนี้ อันแรกนอดประเดิม สิ้นแรกคือของอิสราเอล หวยก็ได้ออก ศูนย์เก้าสามบนเนาะ อิสราเอลนี่ของหลานชายมาสามเก้าตัวกลมแต่แห่งเป็นตัวกลับ ถือว่าเข่าเนาะพี่น้องเนาะคือ ว่าเข่านี่เนาะจังสีเนาะนี่นี่ของ ของหลานชายให้วิ่งรูด หกกับสาม รูดสามพัน สามตัวว่าแตกถือว่าแตกแล้วเนาะอ้าวของอิสราเอลเด้อนี่เด้อ เข้าแล้วแต่ว่าเป็นตัวกลับ มันอื่นก็มีมาเขาก็ให้มาศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เจ็ดสอง ไอ้สองเจ็ด สามเจ็ดหกเจ็ด หกสาม เก้าสองสามเก้า แต่ออกเก้าสาม ให้วิ่งรูดหกกับสาม ถือว่าวิ่งผ่านเนาะหกสามขันรูด สามตัวเขาก็ให้ สองเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เจ็ดแปด นี่คือว่าเก้าสามตกกลมของเขาเลยเนาะ ผ่านที่ยังสีเนาะ เอฟ ซี เนาะถือว่าผ่าน คือของเขาผ่าน ใบที่หนึ่งผ่านไปแล้วของอิสราเอล ถือว่าผ่าน อันนี้ คือของ สูตรโบราณของปู่ขุนเองเด้อนี่เด้อ ของสองสิบหกพารวยเอง ให้มา ให้มา ให้มาสูตรอยู่บน ให้ หกหนึ่งหกสาม สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งผู้ใดเข้ามาชมเนาะให้เห็นเนาะเป็นจังได รัศมีหมานอยู่บ่ผู้บอกว่าได้สูตรนี่สูตรสำคัญเคยบอกอยู่เคยเว้ากันอยู่เนาะ หกหนึ่งหกสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ แต่ว่ามันตกกลมแต่แห่งมันตัวแตกเนาะหนึ่งสี่แตกตรงๆว่ามันตัวเน้นแต่แห่งแตกหนึ่งสี่ แตกหนึ่งสี่ลางเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือสิมีผู้ใดผู้นั้นอยู่ดอกที่ผู้ติดตามสูตรอันนี้เนาะมีคนล่อหลายอยู่ที่สูตร สูตรโบราณสูตรมหัศจรรย์โบราณนี่ก็มีหนึ่งสี่ เจ็ดสามหนึ่งแปด ก็วิ่งไอ้เลข หนึ่งแปดเลขสามตัวก็มี สี่หกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หกสาม วิ่งให้รูดหกรูดสาม คือรูดติดนอกพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สูตร อีกสูตรหนึ่ง คือสูตรล่างนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสูตรล่าง สูตรใหญ่สูตรเล็กนี่อันนี้สูตรเล็กก็มี หนึ่งเกต สี่หนึ่งสี่หนึ่งไปตัวกลับเนาะเป็นตัวกลับกันอยู่สี่หนึ่งกลับ ถือว่าแตกเนาะแตกทั้งสองสูตรเลย เกตสี่เกตศูนย์เกตหก เกตแปดแปดหนึ่ง สามตัวกะสาม เกตหก เกตหกหนึ่ง สามหกเกต ให้วิ่งลูดหนึ่งลูดเกตวิ่งลูดกับผ่านเนาะ ผ่านหนึ่งอันนี้ผ่านสาม ไปแล้วผ่านแล้วสอง สองสูตรแล้วนะของปู่ขุนจัดมาให้คือ ของหลานมาจาก อิสราเอลกับของปู่ขุนเอง บาทนี้ก็อีกสูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง เข้าไปสองทีมแล้วอันนี้คือคัมภีร์มหายานของปู่ขุนเอง วันที่สิบหก ท่านว่าคมหกหาได้พี่น้องเด้อเบิ้งดีๆจำแม่นๆปู่ขุนเด่นตัวเด่นมันบ่ออกมันออกตัวร่องเนาะ ขอโทษขออภัย เลขสามตัวมาโต คือเก้าหกหนึ่ง บาดนี้จับคู่ให้มีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าเอาผ่านหนึ่งสี่เด้อผ่านล่าง ฟันหนึ่งสี่ผ่านแล้ว สูตรมหายาน ของปู่ขุน ของปู่ขุนฟันหนึ่งสี่ผ่าน หนึ่งสี่หนึ่งห้าล่องเด่นกับหนึ่งห้า หกสองหกสาม เก้าห้า สามตัวกับหนึ่งหกสาม เก้าหกสาม คือแตกเนาะพี่น้องเนาะสูตรคัมภีร์กะแตก ของปู่ขุนแตกสองสูตรแล้วเด้อของปู่ขุนเด้อ อันนี้ อันนี้ สูตรว่าบนแห่งเป็นลาง ของบนคัมภีร์บนเป็นลาง อันนี้ลาง อันนี้เด่นลางนี่แต่ว่าบ่บ่มีตัววิ่งเด้อของคัมภีร์เด้อ อันนี้ลาง สามตัวมาตัวเจ็ดสามห้าไปขึ้นบน แต่ว่าก็ถือว่าไปได้เยอะแล้วเนาะคันผู้ได้จับเขามาเล่นก็ได้ก็ว่ามีบนลางแต่ว่ามันฟันผิดไปตัวบนตัวลางเท่านั้นล่ะ ก็มีสามศูนย์สามสี่สามแปด เจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ตัวลาง บ่เข่าเนาะบนเข่า นี่แหละปู่ว่าอยากจัดบนจัดล่างว่าอยากจัดบนจัดล่าง ว่าอยู่บนมันผลเข่าว่าอยู่ล่างมันผลเข่าบนว่าอยู่บนกับเข่าล่างจังซี่ แต่ว่ากับเข่าอยู่นอกไปได้อยู่ดิแต่ปู่ขุน ปู่ขุนไปได้อยู่สำหรับตัวปู่ขุนว่า เอฟ ซี จักสิไปได้บ่ไปได้ ปู่ขุนก็คือว่านั่นแหละมันมีตัวเน้นตัวร่องแม่นบ่ตัวกลมตัวกลมก็คือตัวเน้น เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาพิจารณาญาณเอาเด้อ ได้สามใบแล้วของปู่ขุนเด้ออันนี้ สูตรตัดคัดเน้น ให้รูดหกรูดสามรูดติดเด้อรูดสามติด แต่ว่า จับคู่ บ่มี จับคู่ก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดหกหนึ่งหกสามหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปด ให้วิ่งรูดหกกับสาม รูดติดสาม สามตัวก็มี สามหกหนึ่งหนึ่งหกสาม หกเจ็ดแปด สี่หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสี่ ผู้ขุนให้วิ่งให้รูด สองอย่างเนิ่นว่ารูด รูดหกรูดสามรูดเจ็ดรูดหนึ่งอ้าวได้รูดอันนี้ก็ได้รูดได้รูดสองตัวได้ รูดบ่ผิดเข่ารูดอยู่ถือว่าไปได้ ผู้ขุนผ่านได้อยู่อันนี้กลางเดือน กลางเดือนก็ได้เข้าแต่รูด กลางเดือนก็มีศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง สองหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกสาม หกห้า สามหกหนึ่งหนึ่งหกสามวิ่ง หกกับหนึ่งรูด ได้รูดหนึ่ง ว่าท่านมีอันใดดับเด้อไปได้หมดทุกอันอยู่ อันนี้ ก็เป็น สูตรเงินล้าน ได้วิ่งลูดเทิง เทิงสองโตคือลูดหนึ่งลูด ลูดหนึ่ง ลูดหนึ่ง บนลูดหนึ่ง ผิดล่างลูดหนึ่งติดอ่าลูดลูดหนึ่งติดติดลูดล่างเนาะหนึ่ง เขาลูด วิ่ง เสี้ยนวิ่งทั้งหลายไปได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าไป อันนี้สูตรเต็มพี่น้องเอ้ย สูตรเต็มยังว่าปู่ขุนว่าเบิ่งดีๆมันมี มันมีมันมีเข่า วิ่งลูด หกลูดหนึ่งก็ลูดได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูดผ่าน ถือว่าว่าท่านมีตัวดับเอานี่ได้ตัวกลับ สิบสี่เป็นสี่สิบเอ็ดนี่เนี่ยให้กลมให้เบิ่งได้นี่เด้อ ถือว่าผ่าน สูตรเต็ม สูตรเต็มกับผ่าน พี่น้องเขามาเบิ่งเด้อมาส้มกันมา กดไลค์กดแชร์แน่ติดตามให้ผู้คุณตลอดเด้อผู้ใดเขามากก็ไดก็ได้ อันนี้กระสูตรของหลานสาว อันนี้ของหลานสาวมาแต่เมืองนอก เกือบแตกสามตัว มันเป็นศูนย์สามเก้าเขาให้เก้าสามเก้ามา แต่ว่าสองตัวนั่น แตกตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อให้วิ่งลูดวิ่งหนึ่งลูดหนึ่งลูดสามเขาลูด เขาลูดหนึ่ง จับคู่กับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งก็ถือว่าตัวกลับเนาะถือว่าผ่านของเขาผ่านอยู่ของหลานสาวก็ได้ สี่หนึ่งสามแปดสามเก้า สามเก้านี่อย่าลืมว่าเขาเด้อปูเอ้ยปูเอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อแต่เขาบ่ได้เป็นตัวเน้น เขาตัวกลับสามเก้า เขาถือว่า เหล็กเกาหลีเขานี่ ผ่านทั้งบนทั้งล่างเด้อคือว่าแต่มันกลับกัน เขาให้ล่างหลุดลูดศูนย์ แต่ว่ามันไปอยู่บน สิบสี่มันเป็นสี่สิบเอ็ด เป็นสามเก้าเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเขาก็ยังผ่านอยู่เด้อ น่าติดตามเขาหลุดไปสองรอบแล้วเขาเขาแล้วที่นี่ เขามาเขามาเขามาอยู่เอา น่าติดตามเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผู้คนก็ติดตามให้คือเก่านั่นละ เขาก็ส่งโค้งสุดท้ายมาอยู่แต่ปู่ขุนบ่ได้เอาลง มันจ่อแล้วมือเลขสิออกแล้วยัน เอฟ ซี เบิ่งบ่ทันก็เลยบ่ได้เอาลงให้ อันนี้เขามาให้โค้งสุดท้ายมานี่ ใช่ล่ะอายุใส่เราเดี๋ยวจดไว้อยู่ตัวเดี๋ยว ยืนยันให้เบิ่ง นี่เขาตัดมาสุดท้าย แต่เขาตัดมาพวกเขาดิพี่น้องเอ้ยเขาตัดออกไป ขันเอาตัวตัดนี่ไปกันใหญ่เลยนี่เขาตัดมานี่ ปู่ขุนจดมาอยู่นี่โค้งสุดท้ายปู่ขุนเลยบ่ได้เอาลง อันนี้ล่าง เขาเขาตลอบแรกอันนี้เขาให้ล่างนี่ เขาให้ล่างมาศูนย์ศูนย์ตัวหนึ่งชื่อได้อยู่ศูนย์ศูนย์นี่ ล่างศูนย์ศูนย์กับศูนย์เก้ามาล่างของเขา นี่เขาตัดบนมานี่ ตัดบนมาหกสามแปด หาสามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์สามแปดแปดสามเขาตัดมาบนได้นี่เด้อ นี่ของบนคือเขาตัดมารอบ รอบฟัน ว่าเขาเด้อนี่ได้ของเขา นี่เอามายืนยันปูว่ามัน มันฟันมาบางงามปูเลยว่าเอาลง ยันเขาเสียหลัก ยันหลานสาวเสียหลัก เพราะว่ามันมันว่าเขาตาปันใด ปู่ขุนก็เลยว่าเอาลงเนาะก็บ่เป็นหยังเขาเขาได้นั่นถือว่าเขาเขาทั้งบนทั้งล่าง ผ่าน ผ่านทั้งอิสราเอลทั้งเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ แตกทั้งเกาหลีทั้งอิสราเอลล่างนี่ลุดไปนี่ บนเขาเกือบถึกนี่ขึ้น มันเป็นเก้าสาม สามตัวก็จะถึกอันนี้ คือว่าสูตรล่างเขาบ่ผ่านเนาะ เอฟ ซี เนาะของเขาบ่ผ่าน ไว้เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อของลูกของหลาน ก็มาจากเมืองนอกก็ถือว่าเขาทั้งสองคนแถวนี้เขาสองคน ก็ อันนี้ปู่ขุนนำมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปู่ขุนตองหมดหลุดไปได้ตั้งแต่สามเด้อพี่น้องเด้อวิ่งหลุด ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะ นี่ หกสาม มันเป็นเก้าสาม มันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ยังถือว่าไปได้อยู่เนาะของปู่ขุนน่ะ ปู่ขุนนี่ผ่านตลอดกาลอยู่ ตัวเข้าตรงๆก็มี คือของ เอามาย้ำอีกเช่นหนึ่งเนาะเข้าตรงๆก็คือ สิบ หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า เก้าคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เก้าคลิปติดหมดเด้อบ่หลุดจักคลิป แต่ว่าเป็น เป็นตัวหลุดก็มีเป็นตัวตรงๆก็มีเอา เอาให้เบิ่ง กลับไปอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ ได้หลุดวิ่งหลุดหกหลุดสามเข่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรคัมภีร์ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เขาทั้งบนทั้งล่างให้บนเขาล่าง สลับกันแต่เขาเนาะแตกเนาะนี่เนาะแตกบนแตกล่าง แตกสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ ลูดหนึ่งผ่าน ลูดหนึ่งผ่าน ลูดสามผ่านผ่าน เก้าขีดผ่านลูดผ่านลูดเลย อันนี้ของเมืองนอกนี่ของอิสราเอลไปตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะลูดสามเขาผ่านอันนี้ลูดสามผ่านเด้อนี่เด้อ เป็นสามเป็นเก้าสามเขามาสามเก้าตัวกลมตัวเด่นเขาสามเก้า อันนี้ก็สูตรคัมภีร์มหายานปู่ขุน อยู่บนแต่ว่าหังเป็น ให้บนแต่อยู่ล่างก็ถือว่าแตกเนาะเขาได้เนาะคัมภีร์มหายานอ่ะคัมภีร์มหายาน ล่างหลุด ของปู่ขุน อันนี้คัมภีร์มหายาน เดี๋ยวจับจ้องดีๆเด้อรัฐบาล ต้องหมดต่อไปวันที่สามสิบนี่ เคยแตกเคยเป็นแซมกับแซมคือเก่าละปู่ขุนบ่รับจักเทียดอก อันนี้ สำนักอื่นรับหลายอยู่ ถือว่าเขาวิ่งลูดเนาะ วิ่งให้ลูดสองลูดนั่น คงตัดคัดเน้นให้ลูดสองลูดลูดสามลูดหนึ่งผ่านเนาะ คือว่าถือบ่ดับสูตรเน้นกับบ่ดับได้ลูด อันนี้สูตรกลางเดือน ผ่านลูด ได้หนึ่ง ลูดติดหนึ่งเนาะ อันนี้ สูตร เงินล้านได้ลูดหนึ่ง ลูดติดหนึ่ง ติดหนึ่งล่างบนบ่ติดบนบ่มี อันนี้สูตร ชุดเต็ม เขาซี่หนึ่งเขา เขาตัวซี่หนึ่งเนาะเขาตัวล่องขีดล่องไต วิ่งลูดหนึ่งได้ลูดหนึ่ง ออกหนึ่งสี่เนาะพี่น้อง สูตรเต็มนี่ยังว่าอันตรายสูตรเต็มนี่สูตรแม่นยำที่สุดเนี่ยสูตรเต็มกับคัมภีร์ มหายาน โซ่มาสองเถี่ยวสามเถี่ยวเด้อคัมภีร์มหายานเด้อ กับสูตรโบราณระวังสามสูตรนี่ จ้องให้ดีๆคัมภีร์โบราณ คัมภีร์มหายานกับสูตรเต็ม อันนี้รับเมืองนอกเกาหลีนี่ของหลานกามา ได้วิ่งบนเทิงหลุดหลุดหนึ่งหลุดสามนี่เขาหมดเด้อของเขาเด้อ เริ่มตัว เขาเก้าสาม ล่างเขาหนึ่งสี่ หลุดบนลงหลุดบนหลุดล่างอันนี้เขาหลุดศูนย์ผิด ล่างนี่บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อผิด นี่คือว่าเก้าคลิปผ่านหมดพี่น้องเอ้ยบ่ยังเหลือจักคลิป ตลอดนะผ่านสำหรับมื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์มาในเด้อจักหน่อยก็สิ ห้าน้อยก็สิไปแล้ว ห้าน้อยเห็นแตกแล้วเด้อนี่เด้อ แปดเก้าเฉพาะกิจ แปดเก้าแตกแล้ว เก้าแปดแปดเก้าแตกแล้วเด้อ ของห้าน้อย ข้อห้าน้อยก็สิไปได้แล้วเนาะไปเขามาห้าน้อยก็ได้ เห็นแตกแล้ว ห้าน้อยแตกมาแล้วเห็นแล้วเด้อ เก้าแปดออก แปดเก้าเป็นเก้าแปดแตกถือว่าแตกกลับตกกลับเนาะเอ้า สำหรับมื้อนี้ก็ เอฟ ซี ผู้ใดโชคมันจังไดก็ได้ของรัฐบาลวันที่ สิบหกรัฐบาลก็คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อไผโชคมันรัศมีเป็นจังได ผู้ใดทุกคู่ทุกคนไผได้ค่า ปลาหมึกค่า ปลาทูปลาหยังกะ มา คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อ เอฟ ซี เด้อคือว่า ของปู่ขุนนี่ผ่านละทุกคลิปเลยเขาได้ทุกคลิปเลย บ่นักใจเนาะ เอฟ ซี เนาะเห็นกันทุกคลิปทุกคลิป มีเขาได้เลยเนี่ยคัมภีร์มหายาน เอาอันแม่นๆเข้ามาเนาะของปู่ขุน ตัวติดตัวติดคัมภีร์มหายาน แล้วก็สูตรโบราณ ของปู่ขุนเด้อ พี่มหายานสูตรโบราณ สูตรโบราณคัมภีร์ ชุดเต็ม ของปู่ขุนได้ ได้สามอย่างได้สามอย่างพี่น้องเอ้ย เข้ามาสามชุดเด้อ เนี่ยของปู่ขุนได้สาม สามชุด ของปู่ขุนหมดนั่นแหละเขามีของหลานเก้าชุด เก้าคลิปก็มีของหลาน อยู่แค่ สองอันสองสองคลิป ของปู่ขุนเขาเก็ตเลยพี่น้องเอ้ยเขาเก็ตคลิป สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ละให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน รอลุ้นวันที่สามสิบธันวาคม เริ่มต้นสิเริ่มต้นปีใหม่เฮาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อ สำหรับมื้อนี้ ทางช่องสิบหกพารวย Channel ช่องตาขุนพารวย ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน จงอยู่สุขสบายเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจน ผู้ใดโชคได้หมานไผตัดถูกไผ เบิ้ง เขามาเบิ้งช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยช่องปู่ขุนผู้ใดได้จังใดได้ลอตเตอรี่เท่าใดถือรางวัลที่เท่าใด ให้แจ้งมาเด้อ เอฟ ซี เด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดี